อ่าผมไม่คิดว่าไชโยน๊อกจะทำให้เพี้ยกระโดดตายเรียบขนาดนี้ โอ้ไชโยเยี่ยมเยี่ยมไชโยน๊อกเยี่ยมเยี่ยม
เอาชิงฉาบกีตาร์บรรเลงเกี่ยวกันคลื่นเพลงตะแนวตะแนวอะดึมดึม หัวใจมันคึกมันค้างยึกยึกยักยักอาสี่สามสองหนึ่ง
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมกล้วยใจคนไทยบ้านครับกับรายการเกษตรกรไทยไชโยนะครับสำหรับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมา
ก็ช่าง ไม่ถึงก็ช่าง ใครที่ต้องมือขอให้มีตังขอให้มีขอเสียงดังเอาตัวแม่เต็มที่
ดูอีกหนึ่งนวัตกรรมนะครับของวงการเกษตร ของวงการเกษตรไทยหรือว่าวงการเกษตรโลกเลยก็ว่าได้นะครับนั่นก็คือ ตอนนี้พี่น้องเกษตรกรไทยประสบปัญหาในเรื่องของศัตรูพืชเยอะมากนะครับที่จะมาในเรื่องของมารบกวนแล้วก็ทำลายผลผลิตนะครับทำให้ผลผลิตของพี่น้องเกษตรกรเสียหายนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดพระนครศรีพระนครศรีอยุธยานะครับแล้วก็แปลงข้าวที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ด้านหน้าผมเนี้ยนะครับตอนนี้ก็ มีศัตรูพืชมารบกวนนะครับแล้วก็วันนี้นะครับเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับเนื่องจากว่าสินค้าที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ด้านหน้าผมนี้นะครับตัวนี้นั่นก็คือไชโยน๊อกนะครับเป็นสารยับยั้งการเจริญเติบโตของศัตรูพืชนะครับเป็นอินทรีย์นะครับท่านผู้ชมนะครับแต่ก่อนที่เราจะทำการปฏิบัติการนะครับว่าไชโยน๊อกเนี่ยจะใช้ได้ผลจริงไหมจะดีจริงไหมวันนี้ผมก็ได้รับเกียรติในส่วนของเจ้าของแปลงนาแปลงนี้ครับนั่นก็คือในส่วนของลุงน้อยนะครับที่แปลงนาข้าวก็มีปัญหาอยู่นะครับก่อนอื่นก็เดี๋ยวให้ลุงน้อยแนะนำตัวอีกนิดนึงครับอยู่ในหมู่บ้านอะไรชื่อ
อ่าผม อานันต์สอนดีชื่อเล่นชื่อน้อย
นะครับลุงน้อยอยู่ที่หมู่บ้านอะไรครับ
นะ อ่าจริงๆแล้วผมอยู่หมู่หกพนอนแต่ผมมาทำนานาแปลงนี้คือนาเขตบ้านชุ้ง
หมู่หกนะครับ ครับผมอยู่ที่อำเภอ
นะ อำเภอนครหลวง
นครหลวงนะครับจังหวัดพระนครศรีครับผมแปลงนาข้าวที่เห็นอยู่นี่มีปัญหาเรื่องอะไรตอนนี้
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ครับผม อ่าตอนนี้ก็มีปัญหาเพลี้ยกระโดด
เพลี้ยกระโดดมา
เพลี้ยกระโดดมาแล้วก็แมลง
แมลงมีมารบกวนบ้าง
ครับมี ครับ
นะครับเดี๋ยว เราจะให้ลุงน้อยพาไปดูว่าแมลงที่ที่อยู่ในแปลงนาเป็นยังไงก่อนที่เราจะทำการฉีดพ่นในส่วนของไชโยน๊อก
ครับผมครับผมได้ครับได้ครับ
นะครับเดี๋ยวให้ลุงน้อย
ครับ
พาไปเลยครับ
เพลี้ยกระโดด อยู่ในน้ำ
โอ้
กระโดด
ก็คือมี
นั่นเต็มเลยเนี่ย
อ๋อนี่นี่
ทั้งขึ้นทั้งลง
มีทั้งเล็กๆด้วยพวกนี้อ๋อนี่ก็คือ
ใช่ใช่เล็กๆด้วย เนี่ยเนี่ยตัวลอยอยู่เนี่ย
อ๋ออันนั้นก็คือตัวกลางตัวใหญ่แล้วก็
เดี๋ยว ครับเดี๋ยวมันจะวิ่งลงน้ำ
อ๋อ
ขนาดมันกระโดดเต็มไปหมด
อ๋ออ๋ออันนี้ก็คือแต่อันนี้ก็ยังไม่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะลองลองดูว่าหลังจากเราฉีดพ่นไปแล้วตายไม่ตาย
ไม่เยอะเท่าไหร่ ครับ
นะครับจะเป็นยังไงนะครับนะครับเดี๋ยว หลังจากนี้นะครับจะเป็นการฉีดพ่นนะครับของ
ครับ
เจ้าของแปลงนาก็คือของลุงน้อยเองนะครับเดี๋ยวตามมาดูวิธีการผสมครับ
ครับครับ ครับ
เดี๋ยวก่อนที่จะทำการผสมในส่วนของไชโยน๊อกจะขอสอบถามข้อมูลกับลุงน้อยนิดนึง
ครับ
ลุงน้อยเวลาเราผสมเนี่ยในส่วนของเคมีเนี่ยถ้าฉีดเพลี้ยกระโดด ทีนึงหรือว่าฉีดในส่วนของในการกำจัดศัตรูพืชแต่ละครั้งเนี่ยเราต้องเรา
ครับ
ใช้ยาเยอะไหม แต่ละรอบหนึ่งในการฉีดพ่น
ก็ หมายถึงการผสมแต่ละ
ใช่ครับในถังหนึ่งเนี่ยเราเราเราใช้อย่างเดียวไหมหรือว่าต้องมีหลายๆอย่างมารวมกันในการฉีดครั้งหนึ่งไหม
ปกติแถวนี้ก็หลายๆอย่างแต่ผมผมก็ยังตอนนี้ยังไม่ไม่ไม่ได้ใช้
อ๋อแต่ว่าถ้าเป็นเกษตรกรท่านอื่นที่เขาเขาใช้ก็คือต้องต้องใช้หลายๆอย่างรวมกันในถังเดียวนี้
ไม่ได้ใช้ ครับ หลายๆอย่าง และเป็นยาที่แรงๆ
แรงๆทั้งนั้นเลยก็เป็นเป็นพิษต่อตัวเองด้วย
ครับ ครับ
แต่ว่าวันนี้นะครับในส่วนของไชโยน๊อกตัวนี้เราจะใช้แค่ตัวเดียว
ครับ
นะครับแล้วก็ทำการฉีดพ่นดูนะครับอัตราส่วนที่ใช้นะครับก็ใช้ห้าสิบซีซีนะครับต่อน้ำยี่สิบลิตร
ครับครับ
นะครับ แล้วก็ไม่ไม่จำเป็นต้องใช้พวกสารจับใบด้วยนะฮะ
ครับ
นะครับอันนี้มันจะหกสิบซีซีนะครับแต่ใส่ใส่ให้ถึงห้าสิบซีซีนะ
ครับประมาณนั้น
ประมาณนี้นะฮะถ้าเต็มนี้ก็หกสิบนะครับ ก็ใส่ลงในถังนี้ นะครับก็ปกติก็ใช้ ถ้านี่ก็มันจะเป็นยา ร้อนอันนี้ก็ใช้มือคนได้นะครับแล้วก็สามารถ ฉีดได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับอ่าเดี๋ยวปฏิบัติการโดยฉีดให้หน่อยแล้วกันครับ
ส่งยิ้ม
แล้วเราค่อยมาดูผลกันครับว่าหลังจากฉีดไปแล้ว
มาทักทายกันหมู่เฮาอีสานขอเสียงหน่อยพี่
นะครับมันจะเป็นยังไง
น้องอ้อยน้องอำน้องเอ มีใครเขาเล่หรือยังนะวันนี้ฝากเพลงมาถามหัวใจ พี่ฝากเพลงมาถามหัวใจถ้ายังไม่มีใครช่วยส่งยิ้มให้ที เอาสาวเหนืออย่าเพิ่งน้อยใจส่งยิ้มทักทายสาวตะวันออกคนดี
เนี่ยดูดิเนี่ย
สาวใต้ยกมือขึ้นดู
มันน่ะขาวไปเลยเนี่ยตามร่องน้ำไปเนี่ย
ถ้าไม่มีช่วยเอามือลงที น้องกระแตน้องตักน้องตา
โอ้โห เฮ้ยแน่นอนแน่นอน
ยน้องกระแตน้องตักน้องตายมีคนกวาดสัญญาณใจ
เยี่ยมจริงๆเลยนะเยี่ยม เนี่ยเป็นแพเลยนะลอยเลยเห็นเลย
มาเชื่อมไมตรี ความสุขมันเข้มเกินพิกัดไม่ต้องประหยัดเอาพี่จัดให้ รอบนี้สำหรับใครบางคนเพื่อน้องนามน พี่เต็มที่ จังหวะหัวใจมันขยับขยับ
ครับท่านผู้ชมนะครับหลังจากที่ทำการฉีดพ่นไปแล้วนะครับตอนนี้เวลาผ่านไปประมาณ
จงจังหวะเลิฟพอดิบพอดี
สิบกว่านาทีนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูครับว่า
คนหน้ากระเถิบข้างนี้
ที่ฉีดไปแล้วเนี่ยเมื่อมันโดนตัวของศัตรูพืชแล้วเป็นยังไง
ชิด ไปซ้ายหน่อยพี
นะครับเดี๋ยวให้ในส่วนขอ่ง
น
ลุงน้อยมาช่วยเราดูด้วยแล้วก็ช่วยอธิบายด้วยเอาอย่างเอาอย่างอันนี้ก่อนนะ อันนี้คือปกติแมงนี้ก็คือมันจะ ถ้าอยู่เงี้ยมันจะไปเร็วมากใช่ไหมครับแต่อันนี้ก็คือมันโดนตัวจังๆมันก็อย่างนี้ครับดูนะครับท่านผู้ชม
ครับครับ ครับครับ
ไปไหนไม่ได้แล้ว
ฮะ
นะครับไอ้ส่วนอันนี้ก็คือเพี้ยกระโดด
เพี้ยกระโดด
ถ้าเป็นเพี้ยกระโดดโดนอย่างนี้จะไปแล้ว
ครับครับครับ
ใช่ไหมครับจะกระโดดหนีไปแล้วแต่นี่นะฮะเนี่ยเนี่ยอันนี้อันนี้ไปแล้วเริ่มน็อกไปแล้ว
ครับ ครับเริ่มเริ่มน็อกแล้ว ครับ
หงายท้องเลยเนาะ
นะครับ นะฮะเนี่ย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 ก็คือเนี่ยครับถ้า
เนี่ย
ถ้ามันไม่โดนมันก็จะไปอย่างนั้น
ครับครับ
อ่าถ้าตัวไหนที่โดนมันก็จะอยู่อย่างนี้
ครับ
นะครับอ่า นะอันนี้ก็คือ แมง แมงส่วนอย่างนี้ครับ ดูอีกตัวหนึ่งครับนี่ครับนี่นี่นี่เห็นไหมครับ
เออ
นี่อันนี้ก็อยู่แล้วครับ
ครับอยู่อยู่
นี่ อืม
แล้วแมงตะขาว
แมง อ๋ออันนี้อันนี้ อันนี้ด้วยเหรอครับ
ครับ
อ่าดูนะครับท่านผู้ชม ปกติก็คือตัวนี้จะบินใช่ไหมครับ
ครับ
บินเร็ว
ตรงน้อยจะบินใช่ไหมครับอ๋อ
เร็ว
นี่นี่นี่อันนี้ดินแล้วครับนี่นี่ดิน
นี่เลย
อืม
มันจะไม่รอดเหมือนกันนะน่ะ
ไม่รอดหรอกไม่รอด ไปไม่เป็นไปไม่เป็นแล้ว
หงอยแล้วน่ะ
อืมอ่าเดี๋ยวเรามาดูศัตรูตัวกาดเลยครับว่านั่นก็คือในส่วนของเพลี้ยกระโดดนะครับที่ว่าเป็นเยอะๆนะครับ เมื่อโดนฉีดพ่นไปแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวก่อนจะไปเจอเพลี้ยกระโดดครับนี่อันนี้อะไรบ้างครับ ตรงไหนอันนี้ไปแล้วนะนี่
แล้วก็เพี้ยกระโดด
อันนี้ก็ใช่เหรอ
เพี้ยกระโดดครับ
เออ
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่นะครับ
ครับตัวใหญ่
ไหนดูบ้างดูบ้างตัวใหญ่ไปเนี่ย
นี่ นี่
ตัวใหญ่
เออ นี่ล่วงแล้วครับนี่ล่วงแล้วครับโดนตรงตัวอันนี้ดูนะครับ อันนี้ตัวอันนี้ตัวกลางส่วนอันนี้แมงเต่าทอง
แมงเต่า
ไปแล้วนะครับ โอ้โห
นู่นนั่นอะไรเนี่ยตัวเนี้ยไม่รู้อะไร
อันนี้อะไรอันนี้ไปไหมเอออันนี้แมง
แมงอะไรไม่รู้
แมงไม่รู้ครับแต่ไป
แมงดีหรือแมงไม่ดีไม่รู้
อืม
ไม่ดีทั้งนั้นเลยน่ะ
อืมเห็นอย่างนี้ เห็นอย่างนี้แล้ว
ครับ
คิดว่าเป็นเพราะตัวนี้ไหม ที่เราฉีดมาเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่นะ
ใช่ใช่ครับใช่
เพราะเราก็ไม่ได้ผสมอะไรเลยก็ผสมแค่ที่ผสมกับในส่วนของลุงน้อยให้ดู
ครับ ครับผมครับผม
นะครับ อืมปกติถ้าถ้าเราเทียบกับเคมีนะครับ เคมีจะออกฤทธิ์ขนาดนี้ไหมจะเห็นเร็วขนาดนี้ไหม
มันก็ไม่เร็วนะฮะนอกนอกจากนอกจากเป็นยาที่ว่าราคาแพงๆยาน็อก
มันก็ไม่เร็ว ที่เป็นราคาที่เป็นน็อกหนักๆเนาะ
ครับ หนักๆที่เป็นอันตราย
แล้ว ถ้าเป็นเคมีเราก็มายืนอยู่ในนี้ไม่ได้ด้วย
ครับครับ
นะครับเออเอาละครับท่านผู้ชมนี่ก็คือศัตรูตัวร้ายนะครับของเกษตรกรเลยนะครับนั่นก็คืออย่างเพี้ยกระโดดก็ให้เห็น
ตอนนี้กำลังระบาดด้วย
แล้วครับ
กำลังระบาด
นะฮะเอาละฮะเดี๋ยวเมื่อกี้ยังดูกันตัวใหญ่เดี๋ยวมาดูตัวที่พวกที่มันทำลายตัวกลางแล้วก็ตัวเล็กว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ อ่า อันนี้เต่าทอง เนาะ
ครับ
อันนี้เต่าทองนะครับก็คือร่วงหมดแล้วนะครับไม่ไปแล้วครับอันนี้เต่าทองครับท่านผู้ชมนะเพิ่งฉีดไปแค่สิบกว่านาทีนะครับนะครับส่วนนี้ก็คือ ตัวนี้พวก พวกทำลายก็คือพวกตัวเล็กๆนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
นี่ที่กินแล้วก็ทำให้ข้าวมันเหลืองนะครับ ปกติก็จะกระโดดนี่ฮะก็ยังอยู่ยังอยู่ แต่จริงๆเนี่ยของเราก็คือเมื่อฉีดไปปุ๊บตัวไหนที่โดนตัวอย่างเงี้ยก็คือตายเลย
ครับ
นะครับ ส่วนที่ไม่โดนมันก็จะของเราจะทำการเคลือบนะครับ ในส่วนของต้นข้าวหรือว่าต้นต้นพืชเราไว้
ครับ ครับ
ทีนี้เมื่อพวกศัตรูพืชต่างๆ แค่เดิน ผ่านหรือว่ามาเกาะตรงที่มันเคลือบไว้นั่นแหละ
ครับ
มันก็จะออกฤทธิ์ทำลายเหมือนกันเพราะนั้นแล้วเนี่ยถ้าจะให้เห็นเด่นชัดนะครับ
ครับ
หรือว่าตรวจสอบได้เลยว่ามันไม่อยู่จริงก็ต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่าประมาณ สามสิบหก ชั่วโมงนะครับ จากที่เราทำการทดสอบมานะครับ
ครับ
เพราะนั้นแล้วก็ฝากในส่วนของลุงน้อยให้ให้ดูต่อแล้วกัน
ครับผม
นะครับ ว่าจะเป็นยังไงแต่ณช่วงนี้เวลาผ่านไปเพียงแค่สิบนาทีผ่านไหม
ผ่านครับผ่าน
ผ่านนะ
ครับ
อ่ะเอาละครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณในส่วนของ
ครับผม
ลุงน้อยมากๆที่สละเวลาแปลงข้าวนะครับ ที่ให้เราฉีดพ่นแล้วก็ทดลองดู
ครับ
นะครับ สุดท้ายนี้มีอะไรอยากจะฝากกับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านไหมที่เขากำลังตัดสินใจหรือว่ากำลังมองหาผลิตภัณฑ์อะไรที่จะมาช่วยในการกำจัดนะครับในในส่วนของศัตรูพืช ช่วยลุงน้อยฝากนิดนึง
ก็ผมผมก็ฝากถึงเกษตรกร ทั่วประเทศนะครับ
ครับ
ชีวภาพตัวนี้เป็นตัวที่ใช้ได้จริงๆครับเป็นตัวที่ปลอดภัย
ครับผม ครับ
นะครับ แล้วก็ใช้น้อย
ใช้น้อยด้วย
และได้ประสิทธิภาพสูง
นะครับ ก็ไม่ต้องผสมอะไรฉีดเฉพาะอย่างนี้แล้วก็ต้นทุนเราก็ยังลดด้วย
ครับผม แล้วก็ สามารถใช้มือคนได้เลย
แล้วก็
แล้วก็กินได้
กินได้แต่แต่ชิมได้นะครับไม่เป็นพิษเป็นภัยเนาะ
ครับผม ครับครับ ครับผม
เอาละฮะนี่ก็คือเสียงสดๆสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ได้มีโอกาสได้ลองในส่วนของไชโยน๊อกเรา
ครับ
นะครับสำหรับวันนี้ผมแล้วก็ลุงน้อยต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนก่อนจากไชโยน๊อกเยี่ยมไหมครับ
ยักยัก
เยี่ยม
สี่สามสองหนึ่งถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่าง
เยี่ยม
ใครที่ตบมือขอให้มีตังวันนี้ขอเสียงดังเอาตัวแม่เต็มที่ เอาตัวพ่อก็เต็มที่